ใช่ข้าก็ทนอยู่กับไอ้ร่างสิ่งที่นี้มาตั้งนานแล้ว
เขาสร้างมาอะไรหรอกแก
แก
อะไร
แกบอกคิดว่าคุณคิดว่าคุณร่างใครอยู่น่ะ
เอ๊ะ
เดี๋ยวนะนี่แกยังควบคุมตัวเองได้อีกเหรอ
คุมตัวเองได้งั้นเหรอ
นี่มันน่า
โอ้แย่ละ
เด็กเลยนะ แต่โทษทีนะเด็กนี่นะไร้ซึ่งพลังเวทด้วยซ้ำนะพลังเวททั้งหมดของหมอนี่ความสามารถทั้งหมดมันก็มาจากฉันทั้งนั้น
ฉันจะกลับร่างเดิมของฉันแกอย่ามาควบคุม
นะ หนุ่มน้อย ไปปล่อยให้เขาเล่นหน่อยไม่ได้หรือไงนะ ไหนๆพวกข้าก็ได้ออกมาเดินเล่นแล้วนะ
พวกแกพวกแกกล้าทำพันธสัญญากับข้าไหมล่ะ
ทำไมฉันต้องทำพันธสัญญาด้วยนะ
เลวิสคอสเบริคอส พันธสัญญาผูกมัด
ช่วยไม่ได้
อะไรกันนั่น
เอา ฉัน เอาก็เอาวะ ฉันจะทำลายพันธสัญญาของแก
ช่วยไม่ได้ถึงอาจารย์ไม่อยากใช้ก็เถอะนะ
จะทำลายพันธ
ปากไป
อยู่ที่ไหนกัน
โทษเลยนะ
อยู่ที่ไหนกัน
ห้องพยาบาล
พลังที่คุ้นเคยจริง
อาจารย์หัว อาจารย์หัวม่วงม่วงอยู่ไหนอะ
ทุกคน หยุด เอาฉันฉันจะหยุดตรงนี้ได้นะ
ได้ครับ
ให้ตายสินะ ในที่สุดก็เก็บมันได้สักทีนะ
เห็นหันตรงนี้
ๆนี่
ช่วยไม่ได้
นี่เกิดอะไรขึ้น
ไม่คิดเลยว่า
นี่มันเกิดอะไรขึ้นเหรอ
ฉันไม่รู้ต้องไปทางไหน ฉันต้องรีบแล้ว
อืมก็ก็เอายากเหมือนกันนะเนี่ยกับการทำลายหนึ่งของแกเนี่ย เอาสักขั้นเกือบหมด
เห็นด้วยเลย
ก็เตรียมตัวไว้ให้ดีแล้วนะ ถ้าคิดจะสู้กับฉัน
คิดดีแล้ว
นี่แกน่ะ นี่แกน่ะปีศาจน้ำแข็ง
อะไร
ถ้าถ้าว่าถ้าว่า ถ้าว่าพวกเรา พาพา พาร่างใหม่พวกเราไป
อาจารย์เป็นเร็ว อาจารย์เป็นเร็ว
ว่า
ที่ไหนที่ไหน
นี่เป็นเร็ว
มันอยู่ไหนวะ
ไม่เป็นห่วงนักเรียนด้านหลังของนายนะ
อาจารย์ที่ไหน
นี่
ครับ
อาจารย์เป็นเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ไม่ไม่ไม่แป๊บนึงนะ คือไอ้คนมาแต่เสียแต่ตัวมันอยู่ไหน
ไม่คืออาจารย์
แกอยู่ไหน
ที่ไหน
คือคือคือไม่อยากจะพูดนะทีเนี้ยคือเขาเล่นเขาเล่น
โรงพยาบาลโว้ย
story กันอยู่
ขอโทษ
โอ้
พอดีเดินทาง
ย คือเพื่อน
ผมกำลังไป
การมัน
หมดฟิลเลย
โอ้ขัดว่ะที่ขัดว่ะที่ขัดว่ะ
อี พุทท้อง
แม่งแย่ว่ะ
โอ้โหครั้งแรกเนาะ
เอานับเลยนับเลยนับเลยตาม
ครั้งแรก
บวกห้าคะแนน
ตามนับ
หาหา
ไม่ใช่
ไปเงียบไป
โอเคครับ
ห้าตัวดี เออ
รสชาติจะไม่มีไฟต่อ
ไม่เป็นห่วงนักเรียนเหรอ
เออ
นักเรียนผู้แสนน่ารักของนายดับเบิลดิล
นี่ อาจารย์เฟลิวตกตกลงนี่เกิดอะไรขึ้นมาหรอ
โอ้ ผู้หญิงนั่น
สองคนนี้เขาเป็นอะไรนะ
หมดไปแล้วหนึ่ง
เออ
เออ
เริ่มที่นายก่อนเลยแล้วกันนะ
ที่ฉันโดนอีกแล้ว ที่จะผนึกฉันเหรออย่าได้หวังเลยนะ โซ่ข้อมือทำอะไรฉันไม่ได้หรอก
ไม่ สิ่งที่ฉันต้องการจากนายน่ะ ก็แค่ กักขังตัวนายไว้และเอาพลังนายส่วนนั้นให้เด็กไงล่ะ
โอ้ย
ก็นะโซ่ตัวนี้ก็พังทลายออกมาไม่ได้ พังยากด้วย
อ่า
ก็ไม่แปลกนะโซ่ตัวของเหล่าเทพทวยเทพอะนะ ก็ปล่อยเขาพักฟื้นอยู่นั่นแหละ
อาจารย์อีกคนหนึ่งไปแล้ว
แย่แล้วอาจารย์
ลูซี่ ลูซี่อยู่ไหน
ข้าข้าไม่รู้อ่ะข้าข้าน่า
ที่อาจารย์
ว่าไง
จะเดินสวนเขาอยู่
น่าอยู่ข้างบน
หรือเปล่า ไปดูข้างบนกัน
อ่า
เร็ว
อาจารย์หัวขาวอะ คือผมเผลอไปทำพระสัญญากับรออมา
อยู่ไหนกัน
อืมเอ่อ
เอ้ยไม่นะ
อืม
เฮ้ยใจเย็น
แย่สมัคร เอาละ นักเรียนเป็นนักเรียนเป็นไงบ้าง
อาจารย์โอ้ย
เอ๊ะ
เออ
อันนี้ขออนุญาต โอ ซี นะอันนี้ขออนุญาตถามหน่อยดิ
ว่า
ทุกคนทุกคนเห็นเหมือนกันไหมว่าตอนนี้เซิร์ฟกำลังค้าง แบบวิ่งค้างกันหมดเลย
ใช่
ใช่ใช่ใช่ค้าง
ว้าว
คือคือผมไม่ได้เป็นคนเดียวใช่ไหม
เซิร์ฟ เซิร์ฟกระตุกกระตุกค้างๆอ่ะกระตุกค้างๆอ่ะ
ใช่เป็นเหมือนกัน
อาจารย์
โอเคโอเคกูคิดว่ากูเป็นที่กู
ผมโดนละผมโดนละ
ตั้งรีเซิร์ฟไปก่อน
อ่ะ เอานะ
ขอรีเซิร์ฟแบบ
ไหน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 จะโอ
รีเซิร์ฟก่อนรีเซิร์ฟก่อน
ซี ละเอ้ยไหนไหนขอ โอ ซี อืม แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวหลังจบ หลังไอ้เสร็จเราขอคุยหน่อยนะ
เออ
อ่า
คุยคุยแป๊บเดียว เราคุยจะจะจะขออนุญาตอะไรนิดหน่อยแล้วก็ถ้าถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
ครับ
โอ้ย จู่ๆก็ได้ จู่ๆก็แบบว่าเออจู่ๆก็เกี่ยวกับตัวละครตัวเองก็เล่นแม่งเลยแล้วกัน
จะโชว์
<laughs>
story กัน
เขาเรียกว่าอยู่ดีๆก็ story กันเลย
ไม่อยู่อยู่ดีแบบว่าอยู่ดีๆ story ก็มา
ไม่ได้นัดแต่ก็เล่นเลย
ครับ ได้ครับ
อ่า
จู่ๆแบบเราก็ไม่ได้ตั้งใจจะเล่นหรอกนะแต่ว่า
อยู่ดี story ก็มา
story มาหาเอง
เป็นนักเรียนเพิ่งเข้านะแต่ส
ตอนแรก story เดียวได้จริงๆมาจากหลายๆ story ไม่รู้
อืม
สุพลังสุพลัง
คือตอนแรก ตอนแรกก็ไม่ได้อะไรหรอก
เออ
เออ
มาเข้าโลดต่อ
คือคือเอาขอพูดหน่อยนะเว้ยขออันนี้ขอพูดนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเข้าเซิร์ฟก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวขอเข้าเซิร์ฟก่อน
คือคือ story อ่ะมันมาหลายรอบเลยมาวันนี้มีกี่อันนะสามสี่อันนะที่เข้ามาในของผมนะ คือเออเว้ยมีหลายอันเว้ยที่ผมอยากพูดในใจเลยกูอยาก story ด้วยอะแต่กูไม่มี story เล่นด้วยอะ
<laughs>
โตอะคือเขามี story เล่นกันอะแล้วคือกูไม่มีเล่นคนเดียวอะเศร้าอะ ต้องยืมเป็นตัวประกอบทุกรอบเลยอะ เศร้าอะ
ประกอบไอ้เหี้ย
ประกอบ
ไม่เป็นไรนะโนคุโนเนะ
กูโคตรเศร้าอะ
คือตอนแรกฉันก็ไม่ได้กะว่าตัวเองจะได้เล่น
อย่าง
story หรอกแต่ว่ามันมันให้อ่ะอันจู่ๆมันก็ได้อ่ะเข้าใจปะ
จังหวะมันได้ไง
จังหวะมันได้ใช่
อยู่ดีๆก็ story เลย
อยู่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  story ก็มามามา
จังหวะ story ได้มันก็ story ตอนแรกกล่าวเออ story แค่แค่ลองตอนนี้แบบเออแค่กับเราบอกเออไอ้เหี้ยมันคือว่าจากไหนหลาย story วะงงเลย
อยู่ดีก็เข้าเข้า
โอ้
loop เลย
ไม่ไม่
แม่งเอ้ยต่อย
แย่ต่อแย่ต่อวางอยู่วาง
ไปเร็ว ไปเร็ว
อ่า
นัดเจอกันที่หลังโรงเรียนเนี่ยนะ
เออไป
เดี๋ยวนะ
โอ้ย
อาจารย์เพนริวจริง
story อีกแล้วแน่เลยรู้เลย story อีกแล้วแน่เลย
เอาดีพูดแต่ว่า
เอา story ด้วย story ด้วย
น่า น่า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  อย่าอย่าลืมเอาอย่าลืมเอา skin ผอเอ skin เราผอที่น่าเกลียดที่สุดมาด้วย
โอ้
ชัดเจน
โหรู้เลย
ชัดเจนอ่ะ
มันจะหลอกด่าไม่ได้แน่เลย
อะไร
ที่กูดิมันหลอกด่ากูดิ
ไม่ไม่
โอ้โห
ไม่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 ได้ตั้งใจตลอด
เอาไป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 
แค่แค่หาแค่หาคำอธิบายเพื่อให้คนอื่นรู้ว่าจะเอาจะเอา skin ไหนมาเออ
เออจานเป็นริว
เราก็เอาร้อย
ทำไมไม่ทำ
รอหลายวัน
ถึงคุยกันสักที
ได้ถามอะไรสักอย่างเลย คือ
เร็วเซิร์ฟเซิร์ฟมัน lag ปะรู้สึกเซิร์ฟ lag ปะ
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
รีรีแล้วรีแล้วรีแล้ว
ดีแล้วดีแล้ว เติมมาดีแล้ว
ดีนะรีแล้วแต่ก็ยัง lag เหมือนเดิมอ่ะ
แต่ว่าหาย
อันนี้ผมไม่คนอื่นแหลก
เห็นเห็นเห็นทุกคนวิ่งค้างปะล่ะ
มันแหลกปะมันอยู่ดีมันแหลกอ่ะ
อ๋อ
ทำไมของผมไม่แหลกอ่ะ
อ๋อ ซี พี ยู โหลดขึ้นสองร้อยห้าสิบแล้วเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อโอ้ว่าอยู่ทำไมแหลกใช่ไหม
โอ้ โห
ตอนที่ทุกคนเข้าเซิร์ฟอะ
กูฆ่ากูเถอะ
ซี พี ยูขึ้นสองร้อยห้าสิบ up เลย
กูฆ่ากูเถอะ
อ๋อโอ้ยใครตี
ฆ่ากูเถอะกูบอกคำเดียว
ตามฟรี
กูเยอะจังอะ
โอ้ย
กูฆ่ากูเถอะเยอะเกิน
พี่เจ้า
ฮะ
ผมไปถามคนอื่นก็ได้นะ
มีอะไรเหรอ
ตาม
มีอะไรเหรอ
ใช่ ตามข้ามาได้ไหม
ฮะ
อ่ะได้สิ
พวกเจ้าจะไปไหนกันอะ
แล้วกูจะทำยังไงกับการเดินทางกูเนี่ย
ในใน
เออ
ในในในนี้อาจารย์คนนั้นก็ไม่อยู่แล้ว
เจ้าจะมานั่งทำไมตรงนี้เนี่ย
ทำทำให้ลำบากใจซะหน่อยก็แล้วกัน
เดี๋ยวนะ เกิดอะไรขึ้น
กินเข้าไปซะ
ฮะ
ฮะ
ฮะ เดี๋ยวนะ น้ำอะไรอ่ะน้ำจากคลองไม่ใช่เหรอ
กินเข้า ไม่ คิดคิดว่ามันเป็นน้ำธรรมดาไง กินเข้าไป
ทำไมฉันต้องกินด้วย
เชื่อใจฉัน
นี่ ฉันแค่มองจากตาเธอตอนนี้ฉันก็รู้แล้วว่าเธอกำลังคิดอะไรอยู่
เชื่อใจฉันถ้านายยังไม่อยากโดดเดี่ยว เลือกเอาเลือกเอาเลือกเอาแล้วกันนะว่านายจะโดดเดี่ยวแบบ ไม่มีใครเห็นค่านายหรือนายจะมากับพวกเรา
ข้าว่าเจ้าอย่าเชื่ออย่าเชื่อเขานะ
ที่เสียงมันมาอ๋ออ๋ออ๋อกำลังจะด่าแล้วเสียงแม่งมาแต่แต่ตัวไม่อยู่ไหนวะขอโทษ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 
ข้า ข้าข้าว่าเจ้าอย่าเชื่อเขานะ
นี่ก็ก็แล้วแต่เจ้านะ เจ้าเจ้าต้องเป็นคนเลือกเองนะ
งั้น
ครับมีใครอยู่ไหม
ฉันขอเลือกนี่แล้วกันนะ
โอ้ไม่นะเจ้า
สาธิตไหนกันไหลเว้น ใครอยากจะกินน้ำไม่สกปรกโสโครกนี้วะ
อืมแต่ แต่ข้าบอกไว้ก่อนนะแค่เจ้าจับนะก็คือน้ำคำสาป ขอบคุณที่จับนะ
ฮะ
ฮะก็แค่จับขวดไม่ใช่หรอวะ
อาจารย์เป็นอะไรเป็นอะไรอาจารย์เป็นเป็นอะไรไหมคะ
เดี๋ยวนะ
อืม
ไม่เป็นไรหรอกนะ
อืม อาจารย์อาจารย์นั่นไม่อาจารย์นั่นไม่ได้บอกใช่ไหม
นี่เจ้าไม่ได้ฟังเหรอ
หมายความว่าไง หมายความว่าไงอ่ะ เอ๊ะ
แป๊บนะผอแม่งมันเข้าแต่มันเข้าดิสเอแต่มันไม่ได้เข้าดิสวัด
เออ แต่ก็ช่างเถอะตกลงไปซะ
ไม่
เอ๊ะเอ๊ะ
เอ้ยเจ้า ใครจะลงไปช่วยยังไงดีอะ
มาแล้วนะ
มาเลย อ้อ
ตกลงไปด้วยกัน
อ้อ อ้อ
ค่ะ ไม่ได้
อะไรวะเนี่ย
จะทำจะ
อะไรกัน ถ้าเหลือแค่หมดนี้ก็ถึงอายุขัยแล้วทำไม ตายเนาะเรื่องวะ
ไม่ ไม่ ขึ้น ขึ้นไป เจ้าขึ้นไป ใคร อ๋อ เออ เอ๊ะ ลงก่อน โอ้ โอ้ยเน็ต เน็ตไม่ดีเน็ตไม่ดีทุกคนแย่แล้ว อ๋อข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 อเปลี่ยนเน็ตแบบกระทันหันก่อน นี่คือสิ่ง ที่สวรรค์ บอกฉันเหรอ เออ ขอเวลา มัน มันเป็นอย่างเงี้ย เดี๋ยวข้าขอเชื่อมไวไฟก่อนแป๊บหนึ่ง ที่มัน อะไรกัน
พอดีว่าเขาจมน้ำ เอาล่ะ
เออ
ฟังได้ก็ปีศาจทุกตน ไอ้ปีศาจที่มาจากในน้ำแบบพวกแกน่ะออกไปจากร่างเด็กๆดีกว่านะก่อนที่ฉันจะเชกวิญญาณพวกแกเป็นชิ้น
อะไรกัน
อ๋อ
ใครใครจะไปฟัง
ให้ตายสิ
บอกจะได้ไหม
อ๋อขอโทษทีถ้าไม่ตกใจนะอาจารย์เหล่าอาจารย์ทุกท่าน
ให้ตายสิ
และขออภัย กับการแสดงกับเรื่องใน โลกอุปรากรด้วยแล้วกันนะ ที่โผล่ไปกระทันหัน
ส่วนรวมบ้าเลยครับเนี่ย
ก็บอกครับอย่างที่อาจารย์เฟรเคยบอกไปในโลกอุปรากร
อ่า
แต่เขาก็ไม่คิดเลยว่าเขาจะใช้สิ่งที่ฉันคิดไว้ด้วยที่จริงฉันก็รู้อยู่แล้วแหละว่าเขา ตายง่าย
ให้ตายสิ
หรือก็คือสิ่งที่ฉันหวังไว้คือฉันกะจะช่วยแต่แรกอยู่แล้ว ไม่ได้รับทราบที่ทราบที่เป็นเสียดายออก
นักเรียนต้องการ
จริงไหมล่ะ แน่นอน ถ้าฉันปล่อยให้ตายฉันก็คงไม่ต้องมาช่วยให้เสียเวลาหรอก เอาล่ะ จะทำไงกับเหล่าพวกปีศาจที่มาจากไหนแม่น้ำดีนะ
นี่
แกคิดจะทำอะไรกับฉัน
คุณคุณคือรองผอใช่ไหมครับ
อะไรเหรอ
คุณคือรองผอใช่ไหม
อ้าใช่
ผม มีอะไรจะบอกนะ
ว่ามา
ผมว่าผมเบื่อการแสดงอันไร้สาระนี่แล้วว่ะ
อ๋อ งั้นก็มาสิ
ทุกคนถอย
ข้าไม่อยากทำอย่างนั้น
ถึงอยู่ในร่างนี้ผมจะ ถึงผมจะโดนผนึกพลังอยู่แต่ผมก็ไม่สนมันนะ
นักเรียน
ผมจะทำตามอาจารย์อย่าง
ถ้าคิดมัน
ว่านั่นมันชื่ออะไรวะ
อาจารย์เรียนบอกแล้วกันนะ
เจ้าคิดว่า
ไม่ใช้
ยังไงนะ
ไม่ไม่ใช้กำลังแต่ใช้สมองแล้วกันนะ
อ๋อเหรอ
จ้าละ
ถอยออกมา
เอาล่ะข้าว่าข้าขอนั่งดูละกันนะ ข้าไม่ยุ่ง
งั้นขอดูหน่อยสิเหล่าอาจารย์ทุกท่านและเหล่านักเรียนว่าจะมีฝีมือพอให้ข้านั้น ช่วยเหลือชีวิตไว้ไหมนะ
อย่าคิดว่า
นี่
ปีศาจนั้น
นี่รัฐข้าขอเล่นด้วยได้ไหม
ปีศาจน่าขยะแขยง
ไม่ต้องหรอกฉันไม่ต้องการ
หืม
อย่าคิดว่าปีศาจน่าขยะแขยงจะเข้ามาในร่างกายผมได้ อย่าคิดว่าหรอกเนอะผมเป็นแค่หนักธรรมดาแล้วกันนะ
ชมที่ดีแล้วกันนะ
ไม่ต้องหรอก
เอาล่ะ
เข้ามาเลยถ้าคิดว่าทำได้
นักเรียนออกห่างไปให้หมดซะ
อ่า
อาจารย์บอกให้ถอย
ข้าขออนุญาตเลย
ถอยไป
ให้ตายสิ
ไม่ผมขออนุญาตปฏิเสธนะครับอาจารย์พอดีรู้สึกว่าตอนนี้
พร้อมแล้วเข้ามา
อนุญาต
รู้สึกของขึ้นมากเลยอ่ะ เข้าห้องน้ำ
ก็เข้ามา
ขออนุญาต
มีสิ่งแปลกปลอมที่เข้ามาในร่างกาย
ถ้าไม่ถอยไปอาจารย์จะจิกหนังหัวจริงๆแล้วนะ
อาจารย์จะทำอะไรผมเหรอ
เดี๋ยวผมไป อาจารย์ก่อนนะแหละ
ถอยไปค่ะ
โอ้ย
ได้นะ
น่าเบื่อจริงนะ
พวกเจ้าน่ะถอยไปก่อนที่ข้าจะใช้พลังฆ่าพวกเจ้าน่ะ
แย่ละ
ทุก
พลัง
ฮ่าแย่จัง
คนนั่นน่ะถอยไปเลย
เอาแค่เฉพาะนักเรียนถอยไปดีกว่าที่เหลือฉัน ก็ขออยากดูฝีมือหลอกจาง
เข้าไปเลย
นะ
ถึงแม้ฉันจะไม่เก่งเลยค่ะนะแต่ฉันก็จะลองมาเรียน
ถอยไป
ไหน พิสูจน์มาสิว่าทำได้
ข้าไปก็ได้
เฮ้ย
ไปหมดยัง
ไอไอพวกที่นั่งไอพวกที่ยืนหรือนั่งอยู่แกไม่คิดจะเตรียมอาวุธเตรียมไว้ก่อนเลยอ่ะเดี๋ยวมันมานะเว้ย
พร้อมแล้วก็เข้ามาได้เลย
โอ้โหเคมันวิ่งเล่นเลยวะ มันไม่กลัวปีศาจที่อยู่ข้างล่างเลยวะ
เอ๊ะ ความใช่ใช่
พร้อม เอาล่ะ
เราอ่อนแอ
ไอ้นาย พร้อมหรือยังเออ
ข้า เล่นด้วยได้ไหมไหนๆก็
นายกลับไปก่อนดีกว่าไหม ทำไมต้องมาวุ่นวายอะไรขนาดนี้ อันนี้คือคำ
ให้ฉันพูด
นะ
ถ้าฉันพูดตรงๆฉันไม่ได้จะมาหาหรอกฉันมาหาแม่น้ำแห่งนี้นะ ถ้าฉันมาหาพวกเธอฉันฆ่าทิ้งตั้งแต่ฉันมาแล้วแหละ เอาล่ะ
ไม่เข้าใจ
เป็นลงอ่า นี่เองนี่เอง
นะครับ ถ้าเกิดเราต่อสู้กันมันต้องโดนลูกหลงและแน่นอน
อืม อืมอ๋อนี่ไงเจอแล้ว
เงียบ
เอาโทเทมมาจากไหนเหรอถ้าว่าข้าไม่เคยให้นะ
ใครขี่ใครขี่
อาจารย์คนหนึ่งนะคะ บอกนักเรียนข้างหลังถอยด้วยค่ะ
ข้าว่า
อ่าได้มาเรียบร้อย
ไปดีกว่า
แม่กว่าจะหาเจอที่ยากเหมือนกันเนี่ย
ข้าก็อยากอยู่นะ
ช่วยกลับไปด้วยครับ
แต่
โอ้ฉันไม่เสียเวลาหรอก
สิ่งที่เป็นเครื่องของข้ามันจะไม่ไหวนะ
พอดีว่าฉันได้ดวงวิญญาณดวงหนึ่งมาแล้วแหละ
ดิฉันมีคำถามค่ะ
ว่าไง
ลาก่อนนะ
มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่กับแม่น้ำสายนี้
ฉัน อาจารย์ฉันลืมไปว่าอาจารย์ฉันยังไม่ได้บอกเรื่องหนึ่งอาจารย์เป็นริวไว้นะ เออจะว่าไปเขาจมน้ำไปดีกว่า เหมือนโดน
ฮะ
อ๋อไม่ต้องห่วงหรอกไม่ต้องห่วงฉันช่วยขึ้นมาแล้ว
น้องพี่อย่าไปอยู่ใกล้เกินไป
ช่วยด้วยวิธีไหนล่ะครับนั่นน่ะ
คนมีพลัง เงาก็ต้องมีวิธีของเงา ส่วนที่เหตุผลที่เกิดอะไรขึ้นกับแม่น้ำแห่งนี้ก็สิ่งที่ฉันเห็นตรงนี้ไง อืมให้ฉันอธิบายไงดีล่ะ
อืม ช่างดีจริงๆ
อืม ให้ฉันพูดตรงๆก็คือ สายเลือดพิเศษของปีศาจนะนะ ลองนึกภาพที่ว่าสิ่งนี้มันจะโผล่มาได้ ได้ไงถ้าไม่มีสายเลือดพิเศษของปีศาจ อย่างเช่นพวกมีผู้มีพลังระดับราชาจอมมารปีศาจในนรกนะ ลองคิดภาพดูสิ ว่า ที่อาจจะมีสิ่งนั้นก็ได้
งั้นแสดงว่าทั่วทั้งโรงเรียนนี้ก็มีสิ่งนี้ไอ้ก้อนนี่อยู่ทั่วโรงเรียนสินะคะ
ผมขอจบไลฟ์ตรงนี้ก่อนนะ
ให้ฉันพูดตรงๆ
เพราะว่า
ตอนแรกอ่ะ
ก็อยากไลฟ์ต่อนะ
มันไม่ได้มีแค่อันเดียวหรอก
แต่
ที่จริงมันมีทั้งทั่วแม่น้ำแต่ฉันทำลายทิ้งไปแล้วนะ
ดูแบตผมดิ ก็ขอจบไลฟ์ตรงนี้แล้วกันนะ
ส่วนเหตุผลนั่นเหรอ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ไม่เรียกว่าไงดี สิ่งนี้มันกักขังดวงวิญญาณเอาไว้น่ะ